ไพ่อยากจะเตือนอะไรสำหรับคนที่เกิดในเดือนมิถุนายน สิ่งที่ไพ่ออกมาเตือนก็คือว่ามันมันดีค่ะ ที่คุณจะทุ่มเทแรงกายแรงใจในเรื่องของการงานนะคะ เพราะว่าการที่คุณทุ่มเทแรงใจในเรื่องของการงานเนี่ยมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานไปในทิศทางที่ดี เพราะมันได้ไพ่ Eight of Wands นะคะ แต่สิ่งที่ไพ่ออกมาเตือนเนี่ยก็คือว่าการที่เรามุ่งมั่นทุ่มเทกับการงาน มันเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ไพ่ออกมาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจดี ฉะนั้นไพ่ออกมาเตือนค่ะว่าให้อย่าบุมบาม หรือว่าทำอะไรผลีผลามไป แล้วก็อย่าประมาทในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการงานนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ justice เกิดขึ้นด้วย หมายถึงว่าถ้าเราประมาทในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการงาน มันอาจจะทำให้เราเนี่ยจะต้องเข้าไปในเรื่องของเกี่ยวข้องกับในเรื่องของกฎหมายนะคะ ก่อนจะเริ่มต้นทำอะไร หรือว่าจะเริ่มต้นลงมือทำอะไร หรือว่าแม้กระทั่งคุณทุ่มเทแรงกายแรงใจอะไรก็ตามไปในเรื่องของการงาน ให้อย่าใจร้อน อย่าบุ่มบ่ามผัด หุนหันพลันแล่น แล้วก็อย่าประมาทในเรื่องของการตัดสินใจ ไม่ฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของข้อกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไพ่มาบอกว่าให้รับมือกับสถานการณ์ด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลกระทบในเรื่องของการเงินของคุณด้วย เช่นเดียวกัน แล้วมันจะทำให้คุณเครียดนะคะ อย่าประมาทค่ะ ในทุกๆสิ่งที่เราลงมือทำ